พี่หนูกลัว
โอ้โหสารทานนี่พี่ดูตัวตลกหรือว่าลงเทียบกันเนี่ย
อุ้ยพี่หนูตายอีกแล้วแป๊บนึงดิพี่ เออหนูตายบ่อย
อ้าวแล้ว ผ่านมาได้ขนาดนี้ แล้ว พอไอ้นั่นมัน
ว้าย เกือบตาย
พี่ วิ่งเลยวิ่งมาเลย
อ้าวหนูตายอีกแล้วหนูโดนไฟมีด ทุกคนหนูกากเกิน เราเป็นคนที่แบบว่าหวังดี
เร็วๆ พี่กระโดดอยู่พี่กระโดดอยู่
<laughs> ก็จะผ่านได้ โอ้โหอันนี้ลงยังไงวะ
เดี๋ยวระวัง มาเลยมาเลย มาวิ่งมาเฮ้ยหยุด
เกือบ โอ้ยอันนี้มันประตูวาร์ปที่นาไหนลองคุยกับจริง มันมีแค่ทางเดียวนะแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนั้นมันคืออะไรอะแต่ว่าพวกนายก็ต้องไปทางนั้นนะอ้าว อะไรเนี่ย จิม มี่ นายเริ่มแบบกวนแล้วนะ อันนี้เป็นทางมรณะ สายมรณภาพที่ ตอนนี้ก็คือ หนูตาย
ทำไมของพี่มันหลุดอ่ะ
อ้าวถ้าหลุดงั้นต้องแล้วหนูก็ต้องไปคนเดียวนะใช่ไหม
ใช่ของพี่หลุดอ่ะ
ทุกคนของ มีคนหลุดเราก็ต้องไปคนเดียว และเราก็ต้องและเมื่อกี้คือเรารอเขาแบบใจจดใจจ่อมาก
งั้นก็แค่นี้นะเดี๋ยวพี่ขอไปเสียบชาร์จก่อน เล่นจนแบตเหลือ 43ละ รับไม่ได้เลย คือตั้งใจเล่นแต่มันหลุดอ่ะ
อ๋อใช่
บ๊ายบายแต่ตอน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวตอนบ่าย 2มาเล่นด้วย
บ่าย 2แล้วพี่ หนูน่าจะไม่ว่างนะ ไปเราจะไปปิดคลิปพร้อมกันทุกคน ไป ไฟเหลืองอันนี้มันจะช่วยให้พวกนายวิ่งเร็วนะเพื่อน ว้าย วิ่งเร็วแบบนี้วิ่งเร็วแบบนี้ไม่วิ่งดีกว่า แต่พวกนายต้องเดินจงกรมไปเด้อเพื่อนค่อยๆเดินแล้ว โอ้ผ่านแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ไฟสีฟ้าอันนี้จะช่วยให้พวกนายกระโดดสูง จริงเหรอ โอ้ ปูม อันนี้วิ่งเร็ว ทุกคนเราต้องวิ่ง เอ้าเราโผล่มาแล้ว ที่นั่นมันน่ากลัวมากเลยแต่ว่าเราน่า กำลังน่าจะมาได้แล้วนะที่นั่นน่ากลัวมากเลยน่าจะออกมาได้แล้วแหละ หรือเปล่า ไม่ ทุกคนมันออกมาไม่ได้ ไม้มันเริ่มถี่ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมัน อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โหกับดัก เป็นแบบมงกุฎเลย เอ้า ตายเลย ไปเข้าประตู อันนี้เราคือ ห้ามโดนเป็นคล้ายๆแบบ ที่เล่นเกม ไป เข้าประตูเข้าประตู มันเป็นประตูลับเหรอ อุ้ย ยากอะเนี่ย ไปทุกคน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้ยขอให้หมดเถอะ พวกนายต้องขึ้นไปที่ roller coaster นะ แล้วก็ออกจากที่นี่ แต่ว่ามัน อุ้ยมันใช้ได้มันใช้ได้ โอ้ เป็นแทบจะทั้ง map เลยไหมเนี่ยนะจ๊ะ วิวทั้งหมดเลยนี่เนี่ยวิวหลักล้าน ตรงนี้ไงตัวตลกตรงชิงช้าสวรรค์ คอยปลอดภัย อันนี้เราจะไปไหนเนี่ย ออกจากที่นี่ได้หรือยังเนี่ยอุ้ยตรงนู้นก็เป็นแบบ ที่เราเพิ่งผ่านไปเอง แล้วเรามาโผล่ในนี้อ๋อนี่มันเป็นแดนแบบพวกของเล่นอะไรพวกนี้แบบเป็นเจ๋งหรือเปล่า เราหลุดออกจากราง แล้วมันหลุดออกจากรางเพื่อนต้องไปจากที่นี่นะ เก็บ เหรียญแป๊บ เราผ่านด่านแล้วเหรอ เราต้องออกอีกเหรอ ดีนะที่เลือกที่จะแบบ เราซูมเพื่อดูกันดีกว่า ตรงนี้มันต้นไม้นี่นะ เราต้องรีบวิ่งรีบวิ่งออกมา นี่ไงทุกคนเรารอดออกมาแล้วนะคะ นี่บ๊ายบายนะจ๊ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้Junimm Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย